ฮู้ฮู้ของข่อยของข่อย
อันนี้
ว้าวอาจารย์ได้ตัวใหญ่อีกแล้ว
ว้าวอาจารย์อีกแล้วอาจารย์คือมานจ้ะวะไปตัวนั้นอีกตัวนั้นอีกเร็วๆๆๆข้างหน้าฮั่นสิดูดแล้วฮะสิดูดแล้วฮะสิดูดแล้ว
โอ้โอ้โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เอากล่องลงแน่เอากล่องไว้ใช่ไหม
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้ว เว้ย
ฮะ จักว่าซะ ปลาลีลาเด้อปลาซิว ซิวปลาคอเนาะ
ใช้เกือบใจเนี่ยหน่อย ฮะ
มันใส่อยู่
พี่อยากได้
มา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 พี่
โอเค
นี่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องการทักทายสบายดีเด้อ FC ฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง NongLat สายกินพี่น้อง
เปลี่ยนซะแล้วแล้วพี่น้อง
พี่ใส่พี่ก็คือมื้อนี้เนาะสิพา NongLat พาหลานๆเนาะ เพิ่นยังมานำนะหลานๆกะ สิพามาใส่เบ็ดพี่น้องเนาะใส่เบ็ดปลาคอปลาดุกเนาะอยู่ข้างหน้าเลยพี่น้องโอ้จะเบิ่งปลามันลินพี่น้อง โอ้ ปลาลินหลายหลายพี่น้องเนาะเบ็ดเฮากะ
ได้อยู่นี่ได้บ่
เอามา20 ลังเนาะ <coughs> วาง
บ่แล้วไปบ่มันมีผักขะแยง ไม่รู้ไม่เห็น
อ่ะ
ใส่ผักขะแยงมันจะบ่ขี้เจ็บท้อง
มันบ่อันนั้นเด้
ไปเด้ไปเด้
มันบ่ได้ให้จับผีเรื่อง
สิใส่ในนี่ซะบ่
อ่ะจับ
บ่สิป้อนดอก เออให้อาจารย์จ้า
เทียนเบิ่งกล่องมันนำ สบายดีพี่น้องยามแลงๆเนาะนี่เด้มันสิใส่ เดี๋ยวเราเสียบเหยื่อกันเนาะ เสียบใส่เป็นลังเป็นลังไปเลย
มาถือนี่จ้ะ
ไปในไดใส่เบ็ดนี่
สบายดีพี่น้อง ใส่เบอร์โตเลย
นี่พี่น้องเราก็เสียบเหยื่อประมาณนี้เนาะ
เอ้ยมันสิตกใส่ปากข่อยนะเว้ย
เราก็วางเหยื่อลงนี่วางกกเข่า ก็เสียบ
นี่คือบ่ใส่เยอะแยะพี่เอ้ย
ไปย่างถือดีๆได้จันเสียฮะ พี่ไปตั้งพี่
จังได มื้อนี้พี่น้อง
มาพี่มาพี่
ถือหยังเลย ทางนั้นเด้บ่าวเอ้ยทางนั้นเด้
บ่ทางนั้นบ่ได้ใส่พี่ทั้งพี่
<laughs> ไปย่างไป มื้อนี้ก็คือเนาะเฮาได้ออกมานอนนาเนาะเพราะว่าคืนนี้เฮาไปนอนบ้าน
วันนี้เฮามีแบต
เมื่อวานนี้แบตเบิดก็เลยมานอนบ้านมาสากแบตเตอรี่เนาะ มื้อนี้ได้นอนนาก็ได้มาใส่เบ็ดโอ้ยเหยียบเข้าได้หั่นเหยียบเข้าได้หั่นพี่เว้นทางพี่ ขึ้นท้องโอ้ย หมอน้อยอันนี้
ถ้ามาไหน
หึหมอน้อยอันนี้นี่ฮะ ฝนก็ตกมื้อนี้พี่น้องตกมื้อแลงๆนี่เนาะ ว่าสิมาใส่แต่เว้นพุ่นแหละ ฝนมันตกก็เลยบ่ได้มาใส่เนาะ ก็ถ้าให้ฝนมาเช้าก่อนนี่พี่น้อง บรรยากาศยามแลง
มาลุ้นนำกันเนาะ
ทางนี้ก็ใส่บ่
เนาะ มาลุ้นนำกันว่าสิได้ปลาค่อจักโต
ตาโต
เฮาสิเอาไปต้มส้มมัน
ปลา น้อย หลายๆพี่น้อง
ต้มส้มแซ
ปลาซิว่
บๆย่าน้อยกินบ่ต้มปลาค่อ เดี๋ยวสิหาปลาหน่อยให้ปลาค่อน้อยต้มส้มให้ย่าน้อยกิน
นี่น้อยก็กินบ่
อิหยังมันสิบ่กิน
กินเบิดเนาะ
เม็ดลูกกำ
เบ็ดน้ำคำ
เม็ดลูกกำ
เบ็ดบ่าวนี่เด้อ ไป
ไปย่างไป
เดี๋ยวเราสิเลาะใส่พุ่นแล้วพี่น้องประมาณเบ็ดนี่20ลังเนาะเราใส่ไปละ3-4ลังเนาะ ก็สิใส่จนมันเบิดพุ่นแล้วพี่น้อง แล้วเราก็มีส้มมะขามมานำพี่น้องอันนี้เอาเบิ่งไกลๆแหน่
สิเบิดแล้ว <laughs> สิเบิดแล้ว
ระวังมันเหี่ยเด้อ ใส่เบ็ดแล้วจะมีย่องส้มมะขามเนาะ
เฮ็ดเวียกแล้วก่อนจั่งย่องมัน
วัน
ย่องมันโดดที่มันลงสางอีโดด
เรื่องทางเลย
<laughs> ไปพี่น้องเดี๋ยวก็ไปเจอกันอยู่ไปหน้าพุ่นเนาะ
มันครบเด้อ มันครบจ้ะบ่ มาพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดีก่อน
สบายดี สบายดี
สบายดีพี่น้อง
เออ ครอบครัวหันษาพี่น้อง
มาคาม มาคามอันน่ะหน่อยพี่น้องเนาะบ่ได้หน่อยเลยพี่น้องสาวนิ้วมือเนาะ ก้มลุ่นเลย แจ่วปลาแดกพี่น้อง
พันกับอันนี้เนาะ
โอ้ยาหน่อยกินโซ่ ไฟแยงพี่น้องเอ้ยเก็บเอาในกลางนาของยานี่แหละเนาะมีแต่งามๆงามๆพี่น้องเนาะ ปลาเขาเคี้ยวพี่น้องใส่เบ็ดแล้วแล้วเนาะเอาใส่แล้วแล้วมีแต่ เฮากินสมยังแล้วเฮาสิย่ามขึ้นไปพี่น้องเนาะ
ยำเลย
บ่ว่าสิได้จักโตพี่น้องแต่ปลาหลายเด้อพี่น้องเนาะปลาบะบะบะเนาะ ปลาน้อยปลาใหญ่หลายพี่น้อง ในกลางนาเนาะ คือสิถืออยู่ดอกว่ายากระดีดน่าจะถือ บ่ได้ยากได้ปลาคอในกลางนา
หั่นแบบสีเลย ตัดตอน พริกกับกระเทียมใส่ พี่น้อง
มากิน
บ่กิน
ร้านก็ติดพี่น้องไปทางใดก็ไปนำ
แซ่บ
ยกโป้นะ
น้ำตาไหลว่ะ
ยกโป้นะ
แซ่บ
กินกระเทียม
ยกโป้ยกโป้นี่ ยกเบิ้ง เฮ็ดเบิ้งคือบ่าว
ยกบัวเบิ่ง
เฮ็ดเบิ้งคือบ่าว เห็นนั่นนี่
ยกบัวกินนมไป
มาข้ามตัวใหญ่พี่น้อง เฮาบ่ให้มันเข็ดแขวนะพี่น้องเนาะ แต่เฮากินแต่มะขามมันก็สิเข็ดแขวเนาะเราต้องใส่ไฟแยงนำ
กินมาให้มันเจ็บท้องแห้ง ปลาดินเด็ดๆถือบ่
ถือเบ็ดแล้ว เสียงดีด
แซ่บ
น้ำลายน้องคานเนาะแตกสวยๆ
ดิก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 
ออกเข้าไปแย่งพี่น้องคุยแจว เดี๋ยวไปแดกน้ำ หวานๆออกหวานๆหน่อยหนึ่งเนาะพอดี
แซ่บเด้พี่น้องเอ้ย แซ่บ แซ่บแห้ง
เบิ่งบ่าวเบิ่ง
แตกสัวสัว
ยันห้ามปอนออกสิกล่อง
<laughs> สงคราม อันนี้แม่นบ่ตัวนี้บ่แม่น
ไปสิเป็น แย่งนะ ป้านะตกแล้วเฮีย
ตัวไผสิเป็นหยัง
แบบ
ไปสิไปส่งไฟตอนแรก
เจ้าแล้ว
กล่องไม่ได้ปืน
กล่องบ่ได้เปิด บ้านนอกอันนี้กล่องบ่ได้เปิดว่าซั่น
กล่องยังสั่น
เปิดบ่แม่นเปิด
แต่จริงคันแซงเนี่ยบ่ค่อยสบายปานใดนะ แต่ว่า อยากเนาะสมคาม เห็นมันใหญ่นะอ่อนช้อนเนาะ
อยากกลับมาแม่
แม่พากินซื่อๆเนาะ
กลับมา
ฮะ
แม่กลับมา
อยากได้เกิบ เกิบใช้ ท้าจะหน่อยก่อน
อ่ะ เจ้าอยู่ในปากเลย
พยายามแตกสัวหนามมันเนาะ ครับ
ใจสัวกบหน่อยเนาะ
เอาแหละพี่น้อง บ่ศึกษาที่เวลาเนาะ
เอาไปย่ำ
เดี๋ยวไปยามนำกันเลยเนาะพี่น้อง ขอกินชมก่อนแป๊บหนึ่ง จังไหนเจอกันพี่น้องตอนยามเนาะว่าสิถือ
เบื่อหน้าอะไร
เว้ย เฮ้ยเฮ็ดอีหยังอะนะฮะ โมกินอยู่หั่น
ตีมันเอาใส่กับของ
เฮ้ยฉัน โธ่ จะเฮ็ดอีหยังเมื่อกี้นี่ ฮะ
ตีนมันเกาะเอาใส่กับของโอ้ยเบิ้งแก้วขอ นะ
ฟ้าดังงุ่มเลย
เอากู คำสุดท้ายอ่ะ
เอ้ย ชัวดิจะดิ
แสบลีเนาะ
ยันโมหายบ่
เตะเอา เตะเอาอันหนึ่งสามพี่น้อง
ยันโมหายได้มาหาเอื้อยจำพี่น้อง เออ
ไปบัดนี้ กินบ่อิ่มซ้ำหามัน เอาถือของ
ได้พี่ความ
ไป
แซ่บบ่เฮ้ยเมื่อกี้ได้กินตีแล้วเนี่ยหน่อย
หามัน กูเลยเนาะ
แซ่บให้ ไป
ไป
ไปพอไป
ดูของนี่มั้ย
อย่าโมหายนะ
เออหาอาจารย์พายไปเอาไป เอานี่ มานั่งสู้สิกันนั่งสู้กันใส่ตัวเบ็ด ยังไม่จะไปถือ
คือปลามันนี่นี่
นี่ดึงเลยดึงเลย
ใช่โอ้โอ้โอ้พี่น้องพี่น้อง อยู่ในป่ามันทำบ่ถือ
ตัวนี้ก็ดึงไปได้ดิ
อันเดี๋ยวเอาเบิ่ง
แต่ตัว
ใส่ไหมได้ใส่ไหนเนี่ย
โอเค เรื่องไง
เอาใส่ไหม
มันยังกินอยู่มั้งมึง
กินจะบ่ เออนี่ใส่นี่ใส่
ตัวนี้กำลังดึงอยู่จ้ะ
นี่ใส่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถึงแล้ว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 
โอ้โห ว้ายอย่าหน่อย เว้ยอย่าหน่อยไปหาบ่าว
ตัวหนึ่ง
มันอยู่พี่น้องมันอยู่
คอ
ตัวใหญ่เติบพี่น้อง
ตัวไหนกำลังจะกินเนาะตัวนั้นเนาะ ตัวนั้นนี่ดึงดิดึงดิดึงดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปะมันกินปะมันกิน
อย่าปาก
ปะอีกจังน้อยพี่น้องกำลังดึงเนาะ
อย่าสุปาก
อู้ลังแหลกพี่น้องลังตัวนั้นลังแหลกเนาะกำลังดึงไปพี่น้องตัวนี้ลังที่ซองเรียบร้อยพี่น้อง
ได้
เดี๋ยวเราปลดใส่ของก่อน ตัวนั้นกำลังดึงใหม่พี่น้องเนาะ
ดีใจนะเนี่ยหน่อยดีใจนะ
ห้องไหน ชูมือไหน
จะใส่แน่นี่
สิได้อันนั่นเด้ สิได้สมเด้เนาะพี่น้อง
กินข้าวบ่ทันอิ่ม กินส้มบ่ทันอิ่มซ้ำ
กินบ่ทันได้อิ่มบ่ทันได้คักนะ
ถึกตีนด้านก่อน
อย่าหน่อยเอาตีนไปเกาะใส่ของไปตั้งใส่ของ มาผู้ตั้งกะ
<laughs> เอากะห้องเนาะ
เดี๋ยวตัวนึงเลยพี่น้อง
ซื้อส่งให้ดูเขาใหม่เด้อหั่นเฮ้ย
ปลาคอ
แต่เบิ่งมันนุงอยู่ภูเขาพี่
เอา
เอ้า
ใส่ของ
ต้มส้มมื้อแลง
แม่
หามะขามน้อยมานำ
ย่าหน่อยได้แล้ว
ไปอีกไป
มันกินอะไรเฮ้ยเอ้ย
มันคือมิดอะดิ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  นี่เลย อะดิดิ มันตอดเป็นบาทเป็นบาทเนาะ
แม่ลงแล้ว แม่
ฮะ
ลงแล้ว
มันดึงแล้ว
มันฉันกิน ไปใส่ไว้บัดเดี๋ยวจะมายา
ไปสิมากู ปะบัดแล้ว
อ้าวบ่กูว่ะ
เราก็มาใส่อีกทีแล้วไหม
ปลาคอเด้ปลาคอน้ำเบจัน
พออยู่กับของ
ไปพี่น้องไปอันนี้ดังต่อไปเนาะ
น้ำเชื่อเอ้ยพี่น้อง นี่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 เบ็ดนี่ถอดเอา ถอด เอา
ว้ายได้เสยนะหน่อยนี่เว้ยเอามาโชว์กล้องได้ไหม
พูดไปให้ซาลัดพุ่นเบิงให้ซาลัดเบิงว้าดีใจดีใจดีใจ
ปีนมาพี่ ว้า ย
ว้าย
ว้าย
พูดดีนี่เลย
โอ้ย
มาเดี๋ยวบ่าวปลดมานี่ว่าง ตัวนี้ตัวหน่อยเลยพี่น้องเนาะ
พอดีคำเดียว ทอดเฮ้ยทอดตำมะฮุงสิแซ่บ
ตัวหน่อยก็เอาเลย
ตัวหน่อยมันสีนบรายทอดตำมะฮุงพอดี
แปะขี้กระเดือ
ไป
ไปต่อไปพี่น้อง
ต่อ
อย่าเลยอย่าเลย
โอ้มาด้วยยาหน่อยเว้ย
เฮ
ที่นี่ที่คอยนะคอยนะ
้ย ที่คอย
จับอัน
ที่คอยเด้อ
หมอคอยที่คอย
มีที่คอยที่เจ้าอีกที่คอยเด้อหยานกันแล้วพี่น้อง
งานแบบนี้อันหนึ่งเห็น
ป่ามันติดเนาะ
ที่คอย
ใกล้ๆ
ป่าไหนคำแซงนี่ก็ไล่พี่น้อง
คอย
คุณย่ามก่อน
ไม่ใช่จะใส่เฮ้ย
ย่ามก่อน
จำของ
ย่ามก่อน เห็นบ่แถวนั้น
เออเด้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 มันพันโอ้โห
เด็ดเล่า ตัวใหญ่บ่
ใหญ่นะสิใหญ่
ตัวใหญ่จันเฮ็ดเลย ค่อยๆถอดขึ้นค่อยๆถอดขึ้น
เอา
ถอดไปทางหนาก่อน ถอดไปทางหนาก่อน
โอ้ค่อยๆขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่
โอ้ ตัวใหญ่ ขึ้นมาโอ้ได้ตัวใหญ่ว้าว
อันนี้หน่อยเบิดอันนี้หน่อยประมาณปานใดอันนี้หน่อยถึงตัวนุ้ย
จันได้ตัวใหญ่ <laughs>
มาบ่าวสิปลดสิของ
เออได้ตัวใหญ่กว่าตัวทำอิฐบ่
เอ้ อันนี้หน่อย
พี่น้องมาอยู่เด้อพี่น้อง
อาจารย์เนี่ยหน่อยอาจารย์ม่านกลัวเนี่ยหน่อยนี่
เด้ อ
ถึงตัวหน่อยเนี่ยหน่อยเนาะก็ม่านคือกัน
มันแต่บ่เฮง
ดีใจดีใจห้องห้อง ห้องนี่ ว้าย
<laughs> เอ้ย เออนะคันเฮาใส่นอกแต่เช้าแต่เพลตอนเที่ยง
ใส่ตอนเพลนแห้งถือใส่ตอนเพลนดุย่ามได้เลยตรงย่ามลงไปลงมาลงไปลงมาเลย
บ่ เออก็ใส่ดูแล้ว
ไปต่อ
ต่ออีกพี่น้องอู้ไห้หนึ่งนี่ก็หลายโตเติบพี่น้อง
โอ้ มานมานมาน
ตอนนี้ก็ที่ละเศร้าเรา
เอาบ่ นี่บ่เด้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 
ฮะดึงคือกันอีกบ่
เด้เด้ เออเด้เด้เด้
อะเด้เด้ ดึงบ่ดึงบ่ ฮิตฮิตลุดลุดลุดคักลุดคัก
มามามา
ลุดคัก เบิ่งเบิ่งซาวจะได้ตัวใหญ่ปานใด
โอ้
เออ
ว้ายยายก้อยยายหน่อยเอ้ย
อันดับหนึ่งอาจารย์อันดับสองนี่คอย อันดับสามรัดอันดับสี่อันนี้หน่อยหน่อยกว่าหมู่ ได้พูละโตเลยพี่น้อง ดีใจแน่ ดีใจแน่ว้า
ตบมือพี่ดา
เออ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 มันครบมันครบ
หวานอยู่พี่น้องเสียดายแต่เฮาใส่คำเนาะ โอ้ยเบิดว่าคนละ
ย่านจากซ่องหลอดมีพยานต้มเต็มหม้อเนาะซ้ำนี่ก็พอได้ต้มแล้วซ้ำนี่ก็
มื้ออื่นเอาไหมมื้ออื่นแก้มือไหม
มือใส่แข้งกระโหลด จะใส่กระจันก็ใส่กระยาหน่อย
จะใส่อันนั้นขี้กระเดือนให้ข้อยได้
อ้าว คนยังใหญ่
ข้อยอยากขี้กระเดือน
จับกันเลย ไปยาหน่อยย่าง
เบิดแล้วเฮ้ย
ย่างแล้วนี่ไง
เด้เด้เด้เที่ยงยะน้อยบัดนี้โอ้ย ที่เท้า ขาบ่าวจะมาก่อน ที่บ่าวจะก่อน
กิ้งอยู่บ่ตัวนี้
หมูญาตรงเด้ง
ก็คือ
อยู่ประมาณแล้ว
ตัวนี้บ่มีตัวกินสงสัยมันลอยมาบ่ถือตัวนี้ ไปย่าง
แล้วก็ที่ไปที่ยะน้อยเออที่เอายะน้อยนี่สิบ้านจิยะน้อย แข่งอยู่นี่
เก่งอยู่บ่ทราย
มาเอา
เออเดี๋ยวจะปวกอยู่ อ้าวทอดทอดย่าหน่อยทอด
ทอดให้ยะน้อยทอด
ย่าหน่อย
ที่ยะน้อยก่อน
สิล่มแล้วเนาะ อ้าว
ค่ะอันนั้นบ่จักเลย
เอ
เว้ยยะน้อยก็ประมาณเลย
อ ย่าหน่อยก็บ่ถือมันหลุดนะนี่
มันกินมันหลุดไปเลย
เฮีย มันเฮ็ดจนก็เขาหนึ่งมาพี่ เฮาต้องย่ำไว้ไวกว่านี้เนาะไป ต่อ
ไม่ว่ากันยามเลย ที่ไผที่อาจารย์เนาะ
เออ
ที่อาจารย์นี่ของอาจารย์นี่สิคือนี่สายยังไปอยู่นี่ จะเมา
ถอดไปทางหน้าก่อน
ฮู้ฮู้ของข่อยของข่อย
เอาเด้
ว้าวอาจารย์ได้ตัวใหญ่อีกแล้ว
ว้าวอาจารย์อีกแล้วอาจารย์คือมันจ้ะวะไปตัวนั้นอีกตัวนั้นอีกแล้ว ทางหน้าหันสิดูดแล้วฮะสิดูดแล้วฮะสิดูดแล้ว
โอ้โอ้โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เอากล่องลงแน่เอากล่องไว้ใช่ไหม
ไปแล้ว
ตัวใหญ่อีหลี
โอ้ เออเบิ่งงมไหล
บ้า พูดแล้วมันขาดกับพูดใหญ่อีหลีเจ้าไปดึงขึ้น้โหล
โอ้ยเสียดายเลยพี่น้องเอ้ยโอ คอยอันนี้ก่อนขอถอดไปทางหน้าก่อน
ถอดออก ตัวใหญ่อีหลีพี่น้องเสียดายแห้งอีหลี
โอ้ย
กระยาอาจารย์ใดเลยนี่
แหละจ้ะ
อาจารย์ใดเลย
โอ้ยเสียดายเด้พี่น้องเอ้ยว่า
พูดก่อน
สิเป็นอันดับหนึ่ง
ใหญ่อีหลีของยา
บ่ได้ซ้ำ
กันได้ก็ห่วยนี่ก็มูแล้วเลย ยังอาจารย์ยืนหนึ่งนะอาจารย์เนาะ
ไปโอ้ย
เสียดายเด้พี่น้องเอ้ย
มัดเขาไปปุ่นเบิดเห็นดอกมีแต่ว่ามืออันนั้นมา
มื้ออื่นเดี๋ยวนี้เด้อ ทางใดทางนี้บ่ ที่เอายาหน่อยมายาหน่อยมา
อันนี้หน่อยทำแบบ
บ่ตีเขาบ่จักคอยจะหน่อย
แม่ที่เจ้าก่อน
คอยบ่ก่อนนะ
เออ
มันชายบ่ตีก็สิคอยโลก
<laughs> ใส่กะทิยาหน่อย
เราผู้สร้างให้ไปกันเนาะเอ้า
<laughs>
นี่มาเซ้ย ยังว่ากัดว่ากระปุก
เบิ่นแหละอยู่ดิโอ้พี่ย่างพี่มา ย่างพี่ ย่างพี่มา นี่ข้อยาหน่อย สายยาตรงเด้งเด้อ
เอ้า เอ้า
ดึงเอาเด้อแม่ของเจ้า
เบิ่งสิยามให้
เอ
โอ้มันกำลังกิน
อ
มาพี่ มาพาหน้ามัน
หามา หาหน้าเบิ่งป๊าดพี่น้องเสียดายอดีเลยเมื่อกี้นี่
มาพี่เนี่ย มาพี่สิโอมเลย ก็ไปเห็นจะสิ
<laughs>
ลอยมา อุ๊บ
ไอ้เหี้ยหมูกับหมูอยากลอย โอ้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 
งานกัน
ปีหน้านี่ต้องป่านขั้นใหม่เด้อ แต่ โอ้ยเสียดายเด้เฮ้ยเมื่อกี้นี่
ไปไหนเลยนะ
เอาอันนั้นพ่ออาจารย์ก่อนก็ดีมันใจสิอันนี้ยืนดีๆ
จะเอาไปดึงขึ้นโลก
บ่แม่
ถ้าต้องทอดอะไรก็ย่านให้มันพวกมันเลยมันก็ย่าน
ไปที่อาจารย์
มันก็คือแบบ
นี่
ย่านกับกิเลน
<laughs> มันบ่ไปแล้วมั้ง ต้องใส่ไวๆกูไวๆเนาะ เอาเลยพี่น้อง
ไป
เฮาก็สิได้ลา พี่น้องอยู่บ่อนนี่แหละเนาะ มื้ออื่นแก้มือใหม่มื้ออื่น
มือจะแข่งกัน
เออ มื้อนี้ก็ สิได้ลาพี่น้องได้อยู่4ตัวเนาะ5ตัว6 ตัว
ไป มืออื่นไพ่แผ่มันถือหอมแก้ม
บ่ เอ้ย มื้ออื่นไผแพ้ก็เฮ็ดเวียกเบิดมื้อ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัว NongLat ครอบครัวอ้ายคำแสงอยู่เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย ได้บ่ อันนี้